สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดดราม่าอีกแล้วพี่น้องนะครับ หลังจากที่มีเพจข่าวนะครับ เพิ่นก็ได้เอาในส่วนของยอดกลุ่มปิดนะครับ ของแต่ละวงเนี่ยมาแปะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดวงหมอลำสาวนะครับกับ โตเกียวมิวสิกนะครับ อ่าล่าสุดนี่ตอนเปิดฤดูกาลอีกวงหนึ่งประมาณ สามพัน กว่าครับพี่น้องแล้วการล่าสุดเมื่อวานนี้โตเกียวเนี่ย ปาเข้าไป หมื่นเก้าพัน นะครับเกือบ สองหมื่น ครับเกิดการเปรียบเทียบกันเยอะแยะมากมายนะครับเดือดสุดๆครับพี่น้อง เลดี้พรทิพย์เพิ่นก็เอา รูปมาแปะเลยนะครับว่า อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกลุ่มปิดประมาณ สามพัน กว่านะครับแล้วฝั่งโตเกียวเนี่ยกลุ่มปิดเนี่ย หมื่นเก้าพัน กว่านะครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็เปรียบเทียบกันแบบซี่นะครับแล้วก็บอกว่า ดูก็รู้ว่าใครปังกว่ากันนะครับทุกท่านนะครับเพิ่นก็ว่าแบบซี่มานะครับล่าสุด เอฟ ซี หมอลำสาวไม่พอใจ เดือดสุดๆนะครับ หาว่าไปถ่ายรูปหน้าเวทีฝั่งนั่นเนี่ยถ่ายตอนเขายังบ่ทันได้เล่นนะครับ งานยังบ่เริ่มแล้วก็ไปถ่ายมาแล้วก็เอามาแชร์อีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เพจสบายดีเพิ่นก็เอามาลงด้วยกันครับภาพหน้าเวทีคนดูนะครับแต่ว่า เอฟ ซี ฝั่งนั้นก็บอกว่าโอ้ยฝนตกไปถ่ายเอาตอนฝนตก คนก็ออกเบิดซะแล้วก็แล้วก็เอามาแซะเขาประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดมีฮอต เอ ไอ ครับแล้วก็ใส่ ในส่วนของ เอ ไอ เนี่ยซอยครับพี่น้องนะครับโอ้ยเอา สู้กันไปสู้กันมาพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยโตเกียวมิวสิกเนี่ยจัดเต็มนะครับแล้วก็ชัดเจนในส่วนของคนดูนะครับภาพข่าวต่างๆเพิ่นก็เอาออกมานะครับ อ่าแล้วในส่วนของ เอฟ ซี ผู้ใดไปเบิ่งเนี่ยก็ได้ถ่ายคลิปลงเพจลงเฟซ อ่าเต็มไปเบิดครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี หมอลำสาวนะครับก็เลยสุดเดือดนะครับบอกว่าโอ้ยหาแต่แนวแซะเพิ่นเนาะนะครับบางคนก็บอกว่าถ้าไม่ชอบจะดูทำไมนะครับแต่ว่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับ มีข่าวออกมานะครับในส่วนของเพจสบายดีนะครับเพิ่นก็ไปเห็นในส่วนของป้า ข้างบ้านนะครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิดของโตเกียวมิวสิกพร้อมกับพี่น้องนะครับเพิ่นอาจจะไปดูเพราะอยากจะดู หรือเปล่านะครับ หรือว่าไปดูด้วยเหตุผลใดก็ไม่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็อยากเบิ่งหรือว่าคิดฮอดในส่วนของบอสบิ๊กหรือไม่อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC ตาดีแต่ว่าแคปบ่ทันส่วนพี่น้องนะครับ เอาหนุ่มอ๋องได้เอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากกับผมส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ